ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ด้วยนะ ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะ ก็จะมี Facebook นะคะ มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube มี Twitter เนอะแล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งพัน แชร์ไปเลยเนาะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ หนึ่งพัน แชร์เนาะเพิ่งอยู่ที่ เก้า บาทกว่าๆเองนะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะเป็นทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมาเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะคะ แล้วกดจ่ายตรงนี้นะ ช่องทางสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะ ออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่แตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะ เมนูต่อไปจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะแล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอดแชร์ของเรากันเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้อันนี้เนาะยอดแชร์ก็อยู่ที่ สี่สิบสอง ครั้งอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะ ก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ จากเมื่อกี้เนาะยอดแชร์ของเรามีแค่สี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้งกันแล้วนะ ก็แทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยเนาะเมื่อกี้สั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ยังไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วเนาะก็ถือเป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆเลยนะคะ หากยอดขึ้นเกินไปนะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีค่ะ เขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปหนูก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ